ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ Gillette Tinfoil Phonograph นะครับเป็น เอ่อต้องเรียกว่าเป็นรูปแบบของการบันทึกเสียงครั้งแรกของโลกนะครับซึ่ง เป็นการพอกหรือว่าคลุมด้วยแผ่นดีบุกนะครับบนกระบอกลูกเหล็กซึ่งมีเราเรียกว่าเป็น เป็นร่องเสียงนะครับเป็นตัวนำทางเสียงเนี่ยแล้วก็เป็นแผ่นดีบุก คลุมไว้นะครับรุ่นนี้คือ Gillette นะครับซึ่งทำมาจำนวนทั้งสิ้นสิบห้าตัว ทั้งหมดเลยในโลกนี้สิบห้าตัวนะครับเป็น limited นะครับเป็นตัว limited แล้วก็หายากมากนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ย เครื่องนี้ก็คือขายกันไม่ต่ำโดยปกติเมื่อก่อนนี้ก็ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับตอนนี้ก็มีแสนหนึ่งก็มีแล้วแต่สภาพครับแต่ว่าสภาพตัวนี้คือตัวลูกเหล็กนะครับลูกเหล็กนี่คือยังดีอยู่นะครับทุกอย่างสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปรับนะครับปรับหัวเข็มหรือ adjust ในส่วนที่เป็น ตัวที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวเข็มที่มัน ผูกติดอยู่กับ diaphragm นะครับเพื่อที่จะบันทึกเสียงลง tinfoil ว่าเราจะ adjust หรือว่าเราปรับให้มันพอดีกับตัว tinfoil อย่างไรไม่ให้มันกัดเกินคือมันจะมีความลับอยู่นิดนึงนะครับคนที่ศึกษาในเรื่องของการบันทึกเสียงครั้งแรกของโลกหรือว่า Tinfoil Phonograph ตามที่เอดิสันได้ประดิษฐ์คิดค้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเข็มนะครับเข็มที่เราจะไปจดอยู่ที่ร่องซึ่งคลุมด้วย แผ่นดีบุกเนี่ยนะครับจะต้องไม่ลึกเกินไปถ้าลึกเกินไปเนี่ยมันโอกาสที่เสียงที่ tinfoil จะขาดเนี่ยสูงมากและก็ไม่ตื้นเกินไปถ้าตื้นเกินไปเนี่ย ไข่กบนะครับหรือว่าเป็นจุดเล็กๆเล็กๆเป็น dot เล็กๆที่จะกระแทกเสียงลงไปเนี่ยจากการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงเนี่ยก็จะไม่ลงไปที่แผ่นฟอยล์ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา playback กลับไปที่ร่องเดิมเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงออกมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะสอนเทคนิคนะครับวิธีการตั้งหัวเข็มนะครับว่าเราจะตั้งหัวเข็มอย่างไรให้ถูกต้องและดีที่สุด ครับคราวนี้ก็จะมาถึงวิธีการปรับหรือว่าตั้ง adjust หัวเข็มนะครับของเครื่อง Gillette Tinfoil Phonograph ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องที่หายากมากๆของโลก ส่วนสำคัญนะครับจะบอกนิดนึงก็คือว่าตัวนี้คือ crank crank หมุนนะครับมันก็จะ ไปตาม free screw ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ถ่วงให้เกิด inertia ก็คือเป็น เป็นแรงเฉื่อยนะครับให้มัน มีความสม่ำเสมอสมดุลอยู่ตลอดเวลาสิ่งสำคัญของ เอ่อเครื่องเล่น tinfoil ก็มีตามนี้แหละครับคือมี crank หมุน มี ตุ้มเราเรียกว่าลูกตุ้มกันแล้วกันนะลูกตุ้มเนี่ยควบคุมแรงเฉื่อยให้มีความคงที่ต่อรอบนะครับให้มีความคงที่ต่อรอบและแต่ส่วนสำคัญคือตัวนี้ครับ ผมจะบอกให้ส่วนสำคัญคือตัวนี้นะครับของ Gillette ของ Gillette Tinfoil จะมีตัวนี้คือตัวน็อตนะครับหรือว่าตัวปรับ ตัวปรับสกรูตัวนี้นะครับแล้วก็ถอดออกมา ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกตัวล็อกเมื่อเรา สวม ตัวแกนนี้เข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก เพื่อไม่ให้ตัวแกนเนี้ยขยับอย่างเงี้ยขยับเข้าออกต้องล็อกให้แน่นนะครับ ในขณะที่เราล็อกแน่นแล้วเนี่ยเราก็จะ record เสียงนะครับตรอกลงไปตรงนี้ตรงนี้ก็ข้างหลังนี้ก็จะมีไดอะแฟม อ่าตรงนี้ก็จะมีไดอะแฟม นะครับพร้อมกับหัวเข็มตัวนี้ อ่าหัวเข็มตัวนี้นะครับ หัวเข็มตัวนี้จะติดกับไดอะแฟม เพราะฉะนั้นความลับอยู่ที่ตรงนี้ครับ ความลับอยู่ที่ข้างหลังนี้จะมีเดี๋ยวผมจะย้ายให้ดูอีกนิดนึงอ่า เห็นไหมครับตัวนี้เห็นไหม เห็นชัดไหมเอ่ยตัวนี้ ตัวนี้สำคัญมากนะครับตัวนี้จะเป็น จะเป็นสกรูหรือว่า ตัวปรับ ระดับให้ตัวนี้ลึกเข้าหรือลึกออกเพื่อที่จะเข็มเนี่ยไปสัมผัสกับตัวแผ่น tinfoil อ่านะครับเนี่ยครับตัวเนี้ยนะครับตัวเนี้ย จะปรับจากตัวนี้ นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเราเข้าลึกเราก็ต้องถอยตัวนี้ออก นะครับต้องการให้ตื้นก็ดันตัวนี้เข้าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญที่สุดถ้าปรับตัวนี้ไม่ดี tinfoil ก็จะขาดเลยและถ้าปรับตัวนี้เนี่ยให้หัวเข็มลอยมากเกินไปก็จะไม่เกิดเสียงในการบันทึกก็คือ จุดจุดไข่ปลาก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคืออยู่ตัวนี้ครับ เมื่อเราได้ระดับแล้วเนี่ยเราก็ เอาเข้าไปแล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญจะอยู่ที่สองจุดนะครับตัวนี้เป็นตัวล็อกนะไม่ให้แกน แกนแกนนี้เคลื่อนนะครับกับอีกตัวหนึ่งคือตัวปรับ ระดับความสมดุลของเข็ม ไม่ให้ลึกเกินไปจนทำให้ฟอยล์เนี่ยขาดในขณะที่ เราหมุน record เสียงหรือบันทึกเสียงนะครับแล้วก็ตอนเล่นกลับ แต่ถ้าปรับไม่ดีตัวนี้ก็จะตื้นไปเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญอยู่ที่ตัวนี้ครับตัวนี้เลยผมพยายามจะบิดให้ดู นะครับตัวนี้ เห็นชัดไหมครับนะ จะมี อ่าเนี่ยแหละครับตัวนี้ ตัวเนี้ยตัวนี้คือตัวสำคัญเลย นะครับเพราะถ้าเราถอยเข้าไปนี่ก็จะลึกเข้าไปมันก็จะกัดมากขึ้นเมื่อเราถอยออกมามันก็จะลอยขึ้นไปบางทีลอยเกินไปจนไม่สามารถที่จะบันทึกเสียงได้ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุด ในการบันทึกเสียง Tinfoil Phonograph ก็คือการปรับหัวเข็มให้ได้จุดสมดุล ที่ดีที่สุดครับ